ทำอาหารเสร็จแล้วไปปลุกลูกดีกว่า โอ้ย นายอย่าเบียดให้ได้ไหมโอ้ย ลูก ตื่นได้แล้ว อุ้ยอ๋อ โอ้มากินอาหารเช้าแล้วเหรอ ก็ใช่ ลูกต้องลงไปกินอาหารเช้าแล้วก็ ปลุกน้องด้วยนะ อืม น้องตื่น ว้าว มีอะไรอ่ะพี่ ต้องกินอาหารเช้าแล้วนี่ อ่า โอเค เออ เออ คุณ ตื่นโอ้ย อ้าวคุณมีอะไร วันนี้เราจะไปเที่ยวแล้วก็ค้างคืนกับ เพื่อนบ้านเราไม่ใช่เหรอ อ๋อใช่คุณบอกลูกยังอะ ยังเลยฉันเก็บไว้บอกตอนตอนกินข้าวตามฉันมา เออ อึบอ้อโอ้ยอ๋อ โอ้ฉันยืนได้แล้ว เออ เสียงอะไรดังจัง อ้าวโอ้ยโอ้ย ทำไมแค่นั่งกินข้าวมันลำบากจัง ถ้าใครจะกินอะไรก็กินได้เลยนะ อุ๊ย ฉันจะกินแตงโม หนูจะกินใบไผ่ ผมอยากกินใบไผ่ งั้นผมกิน เค้ก เอาเค้กสตรอเบอรี่อันหนึ่งอ่ะ คุณเก็บไว้ก่อนละกัน เอาไว้เผื่อไปเที่ยว ฮะ ไปเที่ยวเหรอ เอออ๋อสลับที่กันได้ไหมพ่อ โอเค เออ ก็วันนี้เราว่าจะชวน ลูกไปเที่ยวกับเพื่อนบ้านเรานะ เย้ เย้ คนไหนอ่ะ ก็เดี๋ยวแม่บอก ลูกยังไม่เคยเจอเขาหรอก อืมงั้นเหรอครับ เมื่อกินอาหารเสร็จ คุณงั้นผมไปแพ็คของก่อนนะ โอ้ผมด้วย ทุกคนกลับมาที่นี่ภายในครึ่งชั่วโมงนะ โอ้ย อ้าแล้วหนู อืม เออ กล่องเก็บของของเรา ใส่อะไรไว้ดีนะ อืม เออ นี่ไง จานข้าวใส่ลงไปเลย อืม แล้วก็ตุ๊กตาลูก อืม โอ๊ย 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 ฉันยืนไม่ได้ โอ้ โอ้ ได้แล้ว อ่า ใส่ลงไป อืม ยังไงต่อ ใส่ขนมไปสักนิดละกัน
ส่งเองนะงานใครงานมันไม่เกี่ยวกันนะ
เอ่อ เอ่อ
ถ้าไม่ไปให้
ไงต่อ
มาหาแม่เฉย
อืม
อืม ปิดดีกว่า
ไม่ทำเสร็จงานใครงานมัน
อืม เสร็จแล้ว เข้าไปเลย
ไม่ต้องติดโต๊ะ
เออ เสียงดังที่ของข้างในเยอะแล้ว ไปออกไปดีกว่า
เออนะเออนะแล้วเก่าเออนะคิวก็คุยเรื่องงานเรื่องอะไรนะ
เออ ลูกมาทางนี้หน่อยสิ อะไรหรอแม่ แม่เตรียมตุ๊กตาลูกไว้ใน กล่อง เอ่อ หรือกระเป๋าแม่แล้วนะ โอเคค่ะแม่ แล้วลูกอยากเอาอะไรไปไหม ไม่ อืมเหรอจ๊ะ งั้นกลับไปแพ็คของได้จ้ะ โอเค อืม ว้าย มืดจัง โอ้ สว่างแล้ว โอ้ย ต้องเทของมาดูใหม่ อืม น้ำเปล่า น้ำส้ม แตงโม ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็ไอ้นี่ เอ้ย เดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย คุณ คุณเห็นเครื่องประดับฉันไหม ไอ้นี่หรือเปล่า อ๋อ ขอบคุณ ทีนี้ก็เก็บของ ใส่ นี่ใส่นี่ ใส่นี่ใส่นี่ก็ใส่แตงโม เออ เออออกไป
เอาไปทิ้งข้างล่าง
เออ อืม เออ ลูกๆมานี่หน่อย มีอะไรไหม ก็เพื่อนบ้านคนนั้นเขามาไม่ได้แล้วอ่ะลูก อ้าว ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ยังไปเที่ยวกันอยู่นะ ก็แพ็คของต่อ เราแพ็คเสร็จตั้งนานแล้วไหม อ้าวเหรอ งั้นไปขึ้นรถกัน